การันตีกันอย่างต่อเนื่องนะคะ กับรางวัล 3 ปีซ้อนในงาน Aestox Top Spender Award 2024 ค่ะ รางวัลสำหรับคลินิกที่มียอดการใช้โบท็อกซ์สูงระดับประเทศค่ะ นี่เป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่า Beproud ได้ให้บริการด้านการปรับรูปหน้าค่ะ และได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพนะคะ อย่างโบท็อก Aestox ค่ะ ได้การรับรองมาตรฐานสากลนะคะ ที่ผลิตโดยบริษัท Hugel Inc. ค่ะ บริษัทผู้นำผลิตภัณฑ์ทางความงามของประเทศเกาหลีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ ไปเลย ผลิตภัณฑ์นี้มีนำเข้าอย่างถูกกฎหมายและจัดจำหน่ายโดยบริษัท X-Tech Pharma จำกัด บริษัทนำเข้ายาและเครื่องมือแพทย์ทั่วโลก โดย Aestox ได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยจาก KFDA องค์การอาหารและยาประเทศเกาหลีใต้ และไทย FDA องค์การอาหารและยาประเทศไทย ฉะนั้นใครที่กังวลหรือยังมีข้อสงสัยอยู่ก็สบายใจได้เลยค่ะ ว่ามีการนำเข้าที่ผ่านจากการตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนที่จะมาถึงมือลูกค้าผู้ใช้จริงแล้วค่ะ บรรยากาศในงานนะคะ ก็เต็มไปด้วยแขกรับเชิญจากเหล่าคลินิกชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ มาร่วมสร้างสีสันให้งานดู glam เรียกเสียงแฟลชแต่ยังไม่หมดนะคะ ยังเสิร์ฟศิลปินนักร้องเสียงดีอย่างวงเกสโนวาขึ้นโชว์กันไปเลยยาวๆทำให้งานดูกลมกล่อม luxu สุดๆไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอเฟิร์สนะครับ นายแพทย์สุพนัทสุพยศรมรครับ ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นตัวแทนของ Beproud Clinic ในการมารับรางวัล Aestox Top Spender Award 2024 ในปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นเครื่องการันตีได้ว่า Beproud Clinic เนี่ยใช้ของแท้ที่มีมาตรฐานนะครับ เพื่อความปลอดภัยให้กับคนไข้ทุกคน คุณหมอของเราก็เป็นคุณหมอที่มีประสบการณ์นะครับ แล้วก็มีความชำนาญในการดูแลในเรื่องของการปรับรูปหน้า ดูแลเพิ่มความมั่นใจให้คนไข้ของเราทุกๆคนนะครับ Beproud Clinic สวยอย่างมั่นใจและปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจในการใช้บริการกับ Beproud Clinic ค่ะ จนทำให้ Beproud Clinic ได้เป็นส่วนหนึ่งในการรับรางวัลครั้งนี้นะคะ เพราะเรายึดมั่นและเชื่อถือในการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อลูกค้าที่ดีที่สุดของเราเลยค่ะ